โอเค สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับอาจารย์ วันนี้เริ่มวันจันทร์มาตลาดก็ <laughs>
<laughs> สวัสดีครับนิกสวัสดีครับเพื่อนๆทางบ้านทุกคนครับแทบจะสวัสดีวันอาทิตย์เลยเช้านี้
<laughs>
<laughs> สีวันอาทิตย์ชัดๆ <laughs> เปิดตลาดมาก็ตามคาดเพราะว่าเขาแน่นอนมันโดนแรงกระแทกจากดาวโจนส์มา
<laughs> โอ้
คือเมื่อวันศุกร์ดาวโจนส์ปิดลบไป สักพันกว่าจุดนะ
ครับ
พันนิด เมื่อวันศุกร์นะแล้วก็ เช้านี้เราเปิดตลาดมาก็เปิดลบไป20กว่าจุดแต่ก็กระเตื้องมาหน่อยนะ
อืม กระเตื้อง ใช่ครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันดูที่วันนี้ตกลงสถานการณ์แบบนี้ เป็นสถานการณ์ที่ควรจะหนีนะอยู่เฉยๆหรือสู้ดีไหม
อา <laughs>
มาดูก่อน ดูเดี๋ยวกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจนะครับ
ครับ อา มา
มาเดี๋ยวอัปเดตกันก่อนนะก่อนอัปเดตให้ดูกันนะตอนนี้เนี่ย future ดู future ดาวโจนส์นิดนะตลาดดาวโจนส์ยังไม่เปิดนะแต่ future ลบไป200กว่าจุดแล้ว
<chuckles> ฟิวเจอร์นำเสมอ
นะโอเคนะ
เออ
อ่ะมาเดี๋ยวเข้าหน้าจอหุ้นกันมาดูซิ
ครับ
ครับ มาเรียงครับตอนนี้
สักครู่หนึ่งครับ ยังไม่มา มาแล้วครับ มาแล้ว มาแล้ว
มานะโอเคนะครับมาละวันนี้ก็นะตามคาดหมายเปิดกระโดดตุ้มอยู่ตรงนี้เลย
<laughs> กระโดดลงนะครับ <laughs>
แล้วคนที่เรียนคนที่ดูดีกล้องดูกราฟแบบมันก็เขียวนี่พี่บอกเขียวพี่มันเขียวจากนี่มันกระโดดลงจากนี่ตรงนี้
<laughs>
มันเขียวในวันมันไม่ได้เขียวจากเมื่อวานไม่ได้เขียวจากเมื่อวันศุกร์ใช่ไหม
อา มัน เล่นบันจี้จัมป์ <chuckles>
กระโดดลง เปิดลบ20กว่าจุดเลยเมื่อเช้าเนี่ยนะครับ
ครับ
แล้วก็ เขาก็ดันขึ้นมาได้นะแล้วก็มาปะทะเนี่ยนะสายสิญจน์เขาเนี่ย EMA 5เนี่ยนะ
อืม
เจอ EMA 5แล้วก็ย่อตัวกลับลงมาสุดท้ายปิดที่ 1,626 จุดก็ เป็นการปิดที่ไม่หลุด higher low อ่ะ
แข็งอยู่นะ
ต้องบอกว่ามีความหวังเซ็ตมีความหวังนะถ้าเซ็ตนะ
อืม
ปิดไม่หลุด higher low ยังได้แล้วก็ volume เนี่ยนะครับถ้าดู volume เนี่ย จาก indicator volume บอกว่าแรงซื้อมีมากแรงขายนะวันนี้
ใช่ครับ
ไล่ซื้อกันนะไล่ซื้อ
อืม โอ้ ไล่ซื้อกันมันเลย
แล้วถ้าที่ดูก็คือนักลงทุนต่างชาติเนี่ยแน่นอนตกใจตามดาวโจนส์ใช่ไหม
เออ บ้านเราเข้า
แต่โจรลงตามดาวโจนส์เรียบร้อยก็ขายไปใช่ไหมไอ้ฝั่งกองทุนก็ขายด้วยกองทุนบ้านเราก็ขายด้วย
<chuckles> อืม
แต่รายย่อยอย่างพวกเราแมงเม่าพวกเราปีกเหล็ก <laughs> แมงเม่าไม่กลัวรับซื้ออะไรเห็นไหมมึงขายกูซื้อ
<laughs> โอ้
มันก็แหงเลยแม่มันต้องมีคนซื้อสักฝั่งมันขายใช่ปะ
ใช่ครับ
แมงเม่าก็รับไว้นะครับแน่นอนจริงๆก็เป็นจุดที่ถามว่ารับได้ไหมก็รับได้เพราะว่า
โอ้โฮแล้ว
ท้ายตลาดนี่ ดันขึ้นมาปิดในแบบที่ไม่หลุด higher low ไม่หลุดนะครับอยู่ที่ 1,626 จุดในวันนี้ไม่หลุดครับ volume ซื้อขายเป็นไงวันนี้ครับ
อืม ครับ
71,000 ล้านนะครับ
เฮ้ย ไม่ธรรมดานะ <chuckles>
ใช้ได้ใช้ได้นะไม่ใช้ได้
เยอะนะ <chuckles>
แต่ว่าแน่นอนอย่างที่บอกว่าจริงๆสัญญาณก็มี divergence แต่วันศุกร์เห็นไหมนี่วันศุกร์อยู่นี่
ใช่ครับ
ในวันศุกร์เห็นไหม divergence เขารอแล้วล่ะ
อือฮึ
มี divergence รอมันก็ย่อตัวธรรมดา สำหรับ divergence แต่ว่ารอลุ้นต่อนะ เขาอย่าหลุดตรงนี้นะ
อืม
1,600 ประมาณ 1,612 จุดตรงนี้อย่าไปหลุดนะ
<chuckles> หลุดมาเรื่องใหญ่
หลุดมาเหนื่อยอีกรอบ
<chuckles>
หลุดมาเหนื่อยมันจะกลับมา sideway กันอีกรอบนะใช่ไหมถ้าหลุดตรงนี้ไม่ได้นะ
อา
ทีนี้ย่อตรงนี้มีสิทธิ์จะกลับได้เพราะย่อลักษณะแบบนี้มีสิทธิ์นะ เพราะดูย่อลักษณะเสร็จแล้วก็ตัวของ RSI เกือบทำ new low อ่ะมีโอกาสเด้งได้สำหรับเซ็ตนะครับ
ครับ
ทีเซ็ตเด้งแล้วเราจะเด้งตามไหม
<chuckles> ก็
เราบ่อยครั้งมีปรากฏว่าเฮ้ยเซ็ตวิ่งแต่หุ้นพอร์ตกูเสือกนิ่งเนี่ย
<laughs> เรื่องปกตินะครับเรื่องปกติ
<laughs> มาดูหุ้นที่เราถือ หุ้นที่ใครไม่ใช่ไอ้นี่ไม่ใช่หุ้นที่เราถือพูดผิดหุ้นที่นักเรียนการบ้านหุ้นที่
นักเรียนหุ้นเออ
FC พวกเราเขาสนใจตามกันอยู่นะครับมีอะไรบ้างวันนี้ครับ
ครับ SDC ครับ
ตัวไหนนะ
SDC ครับ
SDC นะ SDC หุ้นเคยดูบ้างอย่างตัวนี้ SDC เนี่ยฮะ
ไม่เคยครับ ตัวนี้ไม่เคย
ไม่เคยไหมอ้าว
อา
ป้ายชื่อหน่อยเนาะ
ใช่ใช่ครับ
นะครับ SDC ครับ
เปลี่ยนสีนิดนึงดีกว่าไหมอาจารย์ไม่ต้องก็ได้
SDC แล้วเปลี่ยนสีก่อนนะเดี๋ยวเปลี่ยนไงวะลืมดันคลิกไปแล้ว
กดที่ตัว A ครับ กดที่ตัว A นั้น
อ่ะนี่ใช่ไหม
คลิกที่ตัว A นั่นแหละนั่นแหละ
โอเค นี่แล้วกันโอเคไหม
นี่แหละโอเค เรียบร้อย
โอเค SDC นะครับ SDC ที่สนใจเพราะวันนี้ volume peak มาก ที่สำคัญเมื่อวันศุกร์นี้เขาดันขึ้นมารอเลยนะ เขา breakout วันศุกร์ครับเป็นการ
อา
breakout ขึ้นพักตัวชุดนี้ เขาพักตัวมานานนะพักตัวมายาวนานมากแล้วก็ breakout หลุดนะครับหลุดสายสิญสีแดงเลยวันนี้นะครับหลุดสายสิญ EMA 50 ขึ้นไปยืนเหนือได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ไปปะทะแนวต้านที่ประมาณ 0.34 แล้วก็พักตัวลงมานะครับพักตัวมานิดย่อมาที่ 0.32 งั้น SDC ทรงนี้เป็น price action กลับตัวหรือยังต้องบอกว่าเป็นอย่างจริงๆตามเทคนิคถือเป็นขาเด้งยังไม่ใช่การกลับตัวนะ
แค่เด้งเฉยๆ
แค่เด้งแต่ว่า ถามว่าเข้าได้เลยไหมถ้าเข้าก็โลก็อยู่นี่นะโลนี่อยู่ประมาณแต่ 0.22 อ่ะ
0.22
ลึกไหมต้องบอกว่าก็พอๆหลุมน้ำมันปตทเลยเหมือนกันเนี่ย
ก็ลึกนะ <chuckles> เออ
<laughs> ดูเหมือนไม่ลึกมันลึกนะเว้ย <laughs> 0.32 ลงไป10
<chuckles>
สตางค์เนี่ยเท่าไหร่เลยใช่ไหม
เออ
ลง 22 ใช่ไหม
ใช่ครับ
ถ้า Dow Theory เขาลึกแต่ถ้าเกิดถ้าเอาว่า เอาเนี้ยใช้ EMA 50 ประมาณ 0.27 ประมาณเนี้ย
ก็พออุ่นใจขึ้นมานิดนึง
พอได้ 0.27 ก็ 0.5 ก็ยัง10 กว่าเปอร์เซ็นต์ก็ไม่น้อยนะสำหรับ SDC ถ้างั้น ต้องบอกว่าคำแนะนำ ถ้าใครไม่มีของรอย่อพี่
อา
รอย่อก่อนดีกว่านะครับเพราะว่าอย่าไล่ตามราคาเขาเลยถ้าเกิดเขาจะไปโดยไม่มีเราก็ต้องปล่อยเขาไปนะเก็บไหมอวยพรเขาเหอะใช่ไหม ไปดี
<laughs>
<laughs> ใช่ไหม จากนั้นก็รอยเขาแสดงมารยาทย่อมารับก่อนค่อยว่ากันถูกไหม ทีนี้แนวต้านนะแนวต้านครับแนวต้านแน่นอนมันแนวต้านที่ปะทะไว้ใกล้ๆคงไม่ใช่อ่ะนะ
อืม ครับ
ยกมานิดนึงตรง lower high ประมาณแต่ละ 0.35 แนวต้านนะก็เกือบ 10% นะเพราะว่าหุ้นก็ตัวเล็กมากเป็นหุ้นต่ำบาทหุ้นไม่เต็มบาทเลย <laughs> พูดใช่ไหม
<laughs>
งั้นแต่ divergence เข้ามานะ มี divergence มาก่อนเรียบร้อยแล้วสำหรับ SDC แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับ อย่าเคารพเพียง divergence อย่างเดียวต้องดูอย่างอื่นประกอบด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ ต้องดูหลายๆอย่างประกอบเนาะ
ดู price pattern ดู volume คือ volume มาแล้ว price pattern เขาก็ต้องรอย่อสักหน่อยหนึ่ง ถ้าดีรอย่อหรือถ้าไม่รอย่อ stop loss ที่เนี้ยที่ EMA 50คือมัน 0.2728 วันนี้ครับ
อืม
หลุดตรงนี้ cut ก่อน เพราะ big white ตัวนี้มันก็ไม่น้อยใช่ไหม big มันไม่น้อยนะ
ครับ
นะครับสำหรับ SDC ครับ
อ่ะ
ตัวต่อมาครับ
ตัวต่อมาครับ Netbay ครับ
Netbay นะครับ
ใช
Netbay
่
จากไหนถึงติดสแกนมาวันนี้มาดูกันนะครับ Netbay นะครับ
ตัวนี้ไม่ได้ผมไม่ได้ดูอาจารย์มา3 ปีแล้วนะตัวเนี้ย
คือ Netbay จริงๆรุ่นพื้นฐานที่เราสนใจเมื่อก่อนตอนดูพื้นฐานเนี่ยนะครับ
ใช่ครับ ก่อนล็อกดาวน์อ่ะ
พักตัวมันยาวนาน พักยาวพักยาว
พักยาว
นะครับ พัก มันจะพักมันเกษียณไม่รู้เนี่ย <laughs> ก็พักมานะครับ
<laughs>
พักมาเสร็จชุดนี้รักษา low ตรงนี้ไว้ได้ แล้วก็เริ่มกลับตัวนะครับ กลับตัวเสร็จ ชุดนี้ สร้าง higher low คือ low สูงขึ้น แล้วก็ break high วันนี้สำเร็จด้วย big white ซึ่งต้องบอกว่า Netbay โดยพฤติกรรมนิสัยเดิมเขาไม่ค่อยมีแบบ big white อะ
นานๆมาที
นานๆมาที big white ไม่พอ volume ด้วย volume peak ด้วยนะนี่ volume peak โดดเด่นผิดปกติด้วยสำหรับ Netbay นะครับ
อ้าว
ถามว่ามีโอกาสไปต่อไหมมีโอกาสขึ้นมาจ่อต้านเลยตอนนี้จ่อต้านเพราะ volume แบบนี้น่าสนใจครับ มีสิทธิ์ไปต่อได้สำหรับ Netbay ครับ
ครับ
แล้วเข้าได้ยังมาดู stop loss Dow Theory อยู่ตรงนี้เลยพี่ประมาณ 24.5 ตรงนี้ 24.5 ตรงนี้โซนนี้นะครับ ตอนนี้ 27.5 ใช่ไหม
อือฮึ
ก็ ถามว่าลึกมากไหมไม่ถึงกับลึกมาก กี่บาทวะเนี่ย
ก็
ประมาณ
24.5อาจารย์
24.5 กับ
27.5 3 บาท
27.5 เท่าไหร่เนี่ย3 บาทใช่ไหม
อืม
10% นิดๆใช่ไหม
ใช่ครับ
ซึ่งต้องอาศัยการถือกลางถือยาวสำหรับ Netbay นะ เพราะว่า ถ้าจะเล่นใน R คุ้มก็คือตัดตรงนี้ cut loss แล้วจากนั้นลุ้นเนี่ยลุ้นขึ้นไป test เนี่ย lower high ประมาณแถวๆ 30.5 นะ ตรงเนี้ยโซนเนี้ย แล้วหวังว่าเขาไปทำเป็น normal B ขึ้นไปเนี่ยประมาณนี้
อืม หวังว่านะ
แต่อย่างไรก็ตามแต่ละยอดของดอยของเขาเนี่ยอย่างยอดเนินยอดดอยทั้งหลายเนี่ยดู bid offer ประกอบว่าเฮ้ยจะผ่านไหมวะถูกไหม
อืม
แต่ตอนนี้โดยส่งราคาเขาเนี่ยเขาสามารถ แหกกรอบสายสิญจน์ขึ้นมาหมดทุกเส้นละทีนี้ขึ้นมายืนเหนือเรียบร้อยแล้วชุดนี้ งั้นถ้าการย่อรอบหน้าถ้าย่อไม่หลุดพวก stop loss ตรงนี้ ย่อแล้วไม่หลุด แล้วเริ่มเด้งกลับจังหวะนั้นน่าเข้า งั้นเข้าได้ไหมตอนนี้ก็ต้องบอกว่า จริง ๆ แล้ว เวลามี big white หุ้นแบบเนี้ยนะ ผมว่าให้รอย่อก่อนดีกว่าเพราะไอ้พวกที่นานๆ
อืม
big white ที่ส่วนนี้หลัง big white เนี่ย big white เสร็จเขาย่อใช่ไหม big white เสร็จพักก่อน
ย่อ
big white เสร็จพักก่อน รอเขาย่อก่อนดีกว่าสำหรับ Netbay นะครับ
ครับ
แต่ยกเว้นพวกสายพื้นฐานสาย fundamental หรือ VI ที่ VI เนี่ยมันถือยาวๆนะอันนี้อีกเรื่องหนึ่ง
ถือยาวใช่
ถ้ามองว่าราคาเขาลงมาถูกแล้วต้องวิเคราะห์พื้นฐานนะ
ครับ
ถ้าถูกแล้วค่อยว่ากันโอเคไหมนะครับ
อืม อ่ะตัวต่อมาครับ
แนวต้านให้ยังแนวต้านให้ยังเนี่ย
ต้านเอายัง
ยังใช่ไหมแนวต้าน lower high ใกล้ๆก่อนนะแถวๆประมาณ 29 บาท29
29 บาท
บาทตรงนี้ก่อน29 บาทตรงนี้แนวต้านนะครับ
ครับ
ตัวต่อมาครับ
TCC ครับ
TCC ครับ TCC โอ้ TCC นะครับ
อ่า
TCC เนี่ยหลังจากลงมาทำโลเสร็จก็กลับตัวเรียบร้อยแล้วเป็นเทรนเรียบร้อยในคลื่นย่อยเป็นเทรนแล้วขึ้นมาจ่อ lower high เรียบร้อยแล้ว lower high ชุดนี้เป็นการจ่อสายสิญใหญ่เข้าเลย EMA 50เอ้ย EMA 200 เลย
ใช่ ชนเปี้ยงร่วงเลย
จ่อ EMA 200 volume เริ่ม peak ขึ้นมาเรื่อยๆด้วยนะ
ใช่ครับ
divergence มาครบหมดทุกอย่างนะครับ สัญญาณส่งมาแล้วนะครับแต่ว่าเขาวิ่งต่อเนื่องกันมาชุดแบบนี้ต้องบอกว่า คงต้องบอกแบบนี้ว่ารอย่อ
รอย่ออืม
รอย่อเพราะว่า คือวิ่งส่งมาหลายวันแล้วมันต้องพักแหละ
เหนื่อยแล้ว
แล้วไอ้ตัวของไอซ์ไซก็
โอบอสแล้ว
จะใกล้ 80อยู่แล้วโอบอสแล้วนะมันต้องรอพักสักรอบนะ ขอดู time frame ย่อยกันนิดนึง60 นาทีเนี่ยตัวนี้ บางคนบอกตัวอื่นไม่ดูทำไมตัวนี้ลำเอียงนั่นว่าแล้ว
อืม <chuckles>
มีจังหวะที่เขาเตรียมย่อนะเพราะฉะนั้นรอย่อดีกว่านะตัวนี้
อา
ส่วนคนที่บอกว่าไม่สนมารยาทจะเข้าเลยได้มาดู stop loss ให้มา
<chuckles>
0.93 คือ stop loss เราครับ
อือฮึ
0.93 ก็เท่าไหร่ล่ะ โอ้ก็14
ก็
กว่าสตางค์10
14 สตางค์
กว่าเปอร์เซ็นต์เนาะใช่ไหม
ประมาณนั้น
ส่วนแนวต้านนะแนวต้านนะครับ จริงแนวต้านที่ค่อนข้างจะทะลุเข้าไปอย่างทะลวงยากอยู่ตรงนี้ใกล้ๆประมาณ 1.09 เลยเนี่ยคือมันเป็นแนวต้านที่เป็น
ยัง แข็งแรงอยู่ <chuckles>
สายสิญใหญ่ ต้องระวังแนวต้านตรงนี้ คือถ้าเข้าเสร็จอะ ถ้าเข้าเสร็จแล้วเขาย่ออย่าตกใจนะมันย่ออยู่แล้วใกล้ย่อตรงนี้นะครับ
อืม
หรือเขาจ่อต้านใน volume แบบนี้เขามีสิทธิ์เปิดกระโดดถ้าเขาเปิดกระโดดข้าม EMA ตัวนี้ไปได้ข้ามสายสิญใหญ่ไปได้นะ
โอ้โฮ
ถ้าข้ามได้ไปเรียบร้อยเสร็จถ้าข้ามไม่ไกลมากอันนั้นโอเค พอน่าสนใจนะครับแต่ถ้ากระโดดข้ามไปไกลๆนะอย่ากระโดดเกาะตามเชียว
<laughs>
อันนั้นต้องปล่อยภาระหน้าที่เป็นพวกสาย day trade เขานะพวกเราไม่ใช่โอเคไหมนะครับสำหรับ TCC
Day Trade ยัง Day Trade ยังยากเลยแบบนั้น
ถ้าทะลุไอ้ EMA ไปได้นะทะลุสายสิญใหญ่ไปได้lower high ที่ก็จะกลับไป test ต่อไปคือตัวนี้ครับ
อืม
โซนประมาณ 1.14 ครับ
อา
1.14 ก็
7สตางค์
ก็ไม่ถึงกับ เขาพักมานานแต่ถ้าออกคลื่นนี้ไปได้นะตัวนี้เนี่ยคือ lower high ที่เป็นตัวที่จะต้อง test ต้องผ่านให้ได้ถ้าผ่านชุดนี้ไปได้มีสิทธิ์ไปไกลนะครับ TCC ครับเพราะว่า
อืม
คือทรงหุ้นที่พักนานถ้า test ผ่านต้านได้นะต้านสำคัญไปได้พวก lower high ทั้งหลายเนี่ยผ่านได้นะ ไปไกลส่วนนี้ไปไกลครับ
อืมครับ
น่าจะตามองครับ TCC ครับ
อืม
ครับ ตัวต่อมาครับ
อะตัวต่อมาครับ TSR ครับ
TSR นะครับเคยดูนานแล้วตัวนี้ใช่ไหม
โอ้จำไม่ได้แล้วอ่ะ <chuckles>
เคยดูนานแล้วเคยดูนาน
เคยดูครับมีหลักฐานอยู่
นี่ ยังอยู่ชื่อป้ายชื่อยังติดอยู่เลยมาสัมมนารอบที่แล้วไม่เอาป้ายชื่อกลับมาเลยใช่ไหม
<chuckles> เออ <chuckles>
นะครับ TSR เนี่ยครับจริงๆแล้วเขาออก breakout จากกรอบได้สำเร็จนะครับเขาขึ้นมาเล่นอยู่โซนบน sideway กรอบบนนะครับไม่ยอมลงแล้วก็ ไต่พยายามยืนเหนือ EMA ด้วยนะ แล้วหลังจากนั้นก็ออกอีกครั้งด้วย Three White Soldier ย่อเป็น higher low แล้วก็ sideway อยู่ในชุดหนึ่งรอบนี้ breakout ขึ้นมาจ่อต้าน ชุดนี้ต้องบอกว่า TSR มีความดิ้นรนเตรียมจะไปอยู่นะแต่อย่างไรก็ตาม ด้วย big white แท่งแบบนี้บวกกับสัญญาณ divergence มาแบบนี้ ต้องบอกว่ารอย่อดีกว่านะครับ
อืม
แต่ถ้าบอก ขอไม่รอย่อได้เปล่า
ใจร้อนเนี่ย <chuckles>
ไหม ใจร้อนใจร้อนไหม stop loss ที่ควรเป็นจริงตาม Dow Theory มันยังไม่ถึงเพราะมันยังไม่ break high นะแต่ผมมองว่า stop loss นี้ดีกว่านะถ้าหลุดตรงนี้ไม่สวยอะ ประมาณ 5.35 ตรงนี้ 5.35 ควร stop ก่อนเลยตรงนี้ครับ เพราะถ้าหลุดมาเนี่ยมันเป็น sideway ไม่สวยใช่ไหม
อืม
นี่แนวต้านถัดไปล่ะ แนวต้านถัดไปต้องไปหา time frame week แล้วครับ week โอ้ week มันแทบไม่เจอเลยเว้ย
วีคโอ้โห ชนแล้ว <chuckles> อ่ะมันเลย
6.15ไม่ใช่ต้องหา ของมันเลยเอาของมันเลย มีไหมพอมีงั้นก็ต้องเป็น lower high ที่ สัก ตอนนี้ 6.35 6.35 ก่อนนะเพราะเป็น
6.35
double top ในอดีตด้วยนะ ประมาณ 6.40 ตรงนี้นะครับ สำหรับ TSR นะครับ แนวต้านถัดไปถามว่าจริงๆ R คุ้มไหมแต่ทรงก็เป็นทรงขาขึ้นนะเขาเป็นเทรนขาขึ้นเรียบร้อยแล้วสำหรับ TSR ครับ
อืม
เพราะฉะนั้น เวลาหุ้นเป็นขาขึ้นเนี่ย ก็ แนวโน้มถ้าเขาย่อแล้วไม่หลุด higher low นะแล้วเริ่มเด้งกลับจังหวะนั้นนะจังหวะเข้าเลยครับ
อืม
และทีนี้พอมีสัญญาณว่า เขาเตรียมย่อแบบนี้เราก็รอย่อดีกว่านะครับ รอเขาย่อคือ ก็ เอาใจช่วยให้เขาลงไม่เรียกแช่งโอเคไหม
<chuckles> เออ
เอาใจช่วยลงมานิดไปรับ
ลงมารับหน่อยลงมารับหน่อย
ลงมารับนิดโอเคไหมวิ่งเลยซอยไปแล้วมึงยูเทิร์นมาได้ไหม
<chuckles>
ให้เขายูเทิร์นมานิดนึงผมมองว่ายูเทิร์นนะถ้าให้สวยนะคือลึกไปไม่ดีต้องยูเทิร์นมาโซนประมาณเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยแต่ถ้า 5.7 เนี่ย
5.7
เนี่ยถ้าลงมาแถวนี้แล้วอยู่รับอยู่นะ เริ่มเด้งเริ่มมีสัญญาณมี bid รับมี bid offer โชว์เห็นนะจังหวะนี้สวยน่าเข้าสำหรับ TSR ครับ
อืม
นะครับ ตัวต่อมาครับ
อ่ะตัวต่อมาครับ PRM ครับ
PRM ตัวนี้ก็อีกตัวที่ไม่เจอกันนานนะครับ
ไม่เจอกันพักนึงเลย
ยังอยู่ นะ PRM ความน่าสนใจกับวันนี้อยู่ตรงนี้ครับพี่นิก
ครับ
ชื่อ PRM เนี่ยเราเคยวิเคราะห์แต่โซนนี้โซนที่ breakout ตรงนี้แหละเนี่ย
ใช่
พอเขา breakout downtrend line สำเร็จเขาก็ไปเลยนะเขาไม่กลับมาเลย แล้วก็หลังจากนั้น เขาก็สามารถทะลวงสายสิญจน์ออกไปอาละวาดได้เจอสายสิญจน์ใหญ่ขึ้นไปยืนเหนือเสร็จนะ
ใช่ครับ
ลงมาอยู่ในนี้เสร็จรู้สึกร้อนกลับขึ้นไปใหม่เว้ยสามารถยืนเหนือสายสิญจน์ได้อีกรอบไปในท่ามกลางตลาดที่ติดลบแรงวันนี้
อืม
ต้องบอก PRM น่าสนใจ มันชุดนี้ ขึ้นมาแบบนี้ต้องบอกว่า จริงๆแล้วถ้าจะ ไม่ต้องรอย่อเลยก็ยังได้วางแผนเทรดได้เลยสำหรับตัวนี้นะ สำหรับ PRM นั้น stop loss ก็อยู่เนี่ยครับตรงปลายแท่งเทียนเนี่ย
5.7
ซึ่งเป็นตรง gap ประมาณ 5.70 ตรงนี้ครับ ถึง 5.70 ถ้าเกิดว่า
อืม
ถ้าสวยย่อก่อนนะครับย่อก่อนแล้วก็ไม่หลุดตรงนี้เริ่มเด้งก็สวยไปต่อถ้าไม่กระโดดไกลมากนักนะ
อือฮึ
ก็ตามได้สำหรับ PRM ครับ
อา
ทีแล้ว stop loss เขาอยู่ไหนเอ้ยโทษแนวต้าน
แนวต้าน
นะ แนวต้าน low high นี่ไม่น่าคือจริงๆช่วงนี้ก็ขยับทีละหน่อยแหละใช่ไหม
ขยับไม่เยอะขยับไม่ค่อยไกลเท่าไร
ขยับทีละนิดทีละหน่อยแต่แนวต้านที่จะบอกว่า แนวต้านชุดนี้ก็เป็นแนวต้านที่ค่อนข้างแข็งแรงเพราะเป็นแนวต้านสังเกตไหมในอดีตเคยชนแล้วไม่ผ่านมาเยอะนะ
แต่ชน
ไหม 6.15 ไม่ผ่านไว้นานละ งั้นไปดู price action ตรงแนวต้านอีกทีหนึ่งถ้าทะลุชุดนี้ไปได้มีสิทธิ์ได้เห็นไปไกลแล้วที่สำคัญนะครับ ลักษณะของ indicator โชว์เป็นลักษณะ divergence ให้เห็นเหมือนกันนะสำหรับของ PRM ครับ
อืม อาครับ
นะครับมีไหมครับ
หมดแล้วครับ
หมดนะครับโอเคก็ ท่ามกลางตลาดที่มันดูไม่ซึมอะนะ <laughs> ไม่ซึมวันนี้
<chuckles>
ตลาดไม่ซึมแต่ตลาดน่าตื่นตระหนกแค่นั้นเอง
<chuckles> ใช่ครับ
ก็ไม่มีอะไรที่จริงๆผมมองว่าจริงๆแล้ว
โอ้
คือดาวโจนส์เขามีปัจจัยของเขาแหละใช่ไหม ทันทีที่พี่พาเวลเขามาบอกว่าเขาต้อง อำมะกันต้องอดทนต้องเจ็บปวดเพื่อจะผ่านเงินเฟ้อไปได้เท่านั้นแหละนะ
สู้ยิบตา
ตลาดก็เรียบร้อยตอบสนองลบไป 1,000 จุดเมื่อคืนวันศุกร์นะ
<chuckles> คริปโตแตกเลย <chuckles>
คือตลาดของดาวโจนส์อเมริกาเขามีปัจจัยอยู่รุนแรงทีนี้ไอ้ฝั่งของเศรษฐกิจบ้านเราจริงๆกูรูหลายท่านก็วิเคราะห์ก็บอกว่าเราเริ่มฟื้นเริ่มดีขึ้น ถ้ามองห้างหลายห้างก็เริ่มลงทุนเพิ่มตอนนี้
ใช่ครับโอ้โฮ
โรงแรมเริ่ม renovate กันแล้วเริ่มตกแต่งรองรับกันแล้วเขามีโอกาสที่จะฟื้นตัวได้ในช่วงของไตรมาส3ไตรมาส4ที่จะเห็นเนี่ยครับ
ต่างชาตินี่เข้ามาช็อปปิงโรงแรมกันแบบลืมล่ำเลย
ใช่ไหม
เฮ้ยเพื่อนผมก็ขายโรงแรมอยู่คนหนึ่งเนี่ย
ตอนนี้เริ่ม มันถ้าเราดูเซ็ตเมื่อสักครู่นี้จะเห็นว่าจริงๆแล้วเซ็ตบ้านเราเนี่ยย่อแล้วไม่หลุด
เออ <chuckles>
higher low ด้วยนะ
เออ
นั้นมีโอกาสที่จะยังเป็นทิศทางที่ดีสำหรับเซ็ตนะครับก็
ครับ
มาร่วมเป็นกำลังใจภาวนาให้ซึ่งกันและกันนะ
อาขายของหน่อยไหมจารย์ <chuckles>
เทคนิคเข้าเสร็จบวกสายมูภาวนาอีกใช่ไหม
ใช่ ขายของหน่อยไหมจารย์
นะครับก็ ฮะ
ขายของหน่อยไหมบอกเพื่อนผมขายโรงแรมอยู่นะครับ600 ล้านเองเบาๆ
นอกตอนนี้บอกขายโรงแรมนะเท่าไหร่600 ล้านเหรอ
เออ อ่าปั๊มก็มี
เอา FC เรา FC เรานะ
ปั๊มก็มีนะครับปั๊มน้ำมันก็มี50 ล้าน
โอ้มีขายปั๊มน้ำมันนะครับปั๊มน้ำมันแถวแถวไหนนะ
<laughs> แถวโรจนะครับเลยออกจากโรจนะมาใช่
โรจนะแถว นิคมโรจนะอะไรแถวนั้นนะปั๊มน้ำมันนะครับถ้าใครอยากรู้ปั๊มน้ำมันเอาเลยนะเป็นปั๊มเดิมอยู่แล้วตอนนี้ครับนะครับแล้วก็อีกท่านที่ฝากขายเป็นโรงแรมที่ไหนนะ
ใช่ เออ โรงแรมที่ศรีราชาครับอยู่ใกล้ๆ
ที่ศรีราชาศรีราชาโอเคใครอยากสนใจลงทุนในโรงแรมนะ600
แปซิฟิกพาร์คเลย
ล้านเป็นโรงแรมที่มีห้องสัมมนาพร้อมพวกเราเคยไปพักที่นี่เคยไปทำคลิปกันที่นี่ใช่ไหม
ใช่ห้องนอนอย่างใหญ่อะ <chuckles>
เคยทำคลิป โอ้ใหญ่ๆโรงแรมสร้างใหญ่เหมือนเขาสร้างช่วงก่อนโควิดนิดหน่อยพอดีใช่ไหม
อืมใช่ครับ
ตอนนี้สถานการณ์เริ่มฟื้นการท่องเที่ยวเริ่มมาใครสนใจลงทุนนะครับงั้นก็
ยังใหม่เอี่ยม อืม
ติดต่อผ่านทาง
เนี่ย
ช่องพวกเราได้เลยนะครับ
คอมเมนต์มาก็ได้อะไรก็ได้ <chuckles>
คอมเมนต์ได้สนใจซื้อโรงแรมโอเคไหม
เออ <chuckles>
สนใจซื้อปั๊มอย่างเงี้ย นะไม่อยากซื้อหุ้นปั๊มขอเป็นเจ้าของปั๊มมาติดต่อ
เออ <chuckles> เอาไว้เดี๋ยวเราทำคลิปแยกพูดถึงเรื่องกลยุทธ์ธุรกิจดีไหมอาจารย์ปั๊มน้ำมันเนี่ยก็มีกลยุทธ์อยู่เหมือนกัน เออ
เดี๋ยวค่อยดูโอเคได้ครับ
<chuckles> โอเค
ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจกันมานะครับ
โอเคครับ
อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับ
ครับอย่าลืมกดแจ้งเตือนกดกระดิ่งด้วยนะครับเวลาเราลงคลิปใหม่ๆจะได้มีแจ้งเตือนถึงทุกคนนะครับ
ครับแล้วพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ